สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EKG From Scratch นะครับ มาถึง EP 7 กันแล้ว อันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็น EP สุดท้ายที่ผมจะพูดในเรื่องแบบ Basic Physio หลังจากนี้เราจะเริ่มเข้าไปสู่ตัวEKG กันจริงๆแล้ว นะครับ วันนี้จะพูดถึง Action Potential ของพวก Myocardium Cell นะครับ ที่เป็น Non Pacemaker Cell นะครับ ขออนุญาตรูปวาดภาพไว้ก่อน เพราะว่ากลัวมาวาดเอาตอนพูดไปวาดไปเดี๋ยวมันจะวาดไม่สวย แล้วก็มันจะทำให้ช้า นะครับ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างยากจริงผมจะพยายามสอนไม่ให้มันละเอียดมาก แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ เพราะว่า EP นี้จะพูดถึงเกี่ยวกับพวก Ion Channel นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยตัวรายละเอียดมันจะมีแบบ type ย่อยอีกเยอะมาก นะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลต่อพวก mechanism ของการเกิด arrhythmia แล้วก็พวกการใช้ยาต่างๆ เอฟเฟกของยาที่มันจะมีผลไม่ว่าจะเป็น antiarrhythmic ทั้งหลาย นะครับ หรือแม้แต่ใน toxicology ก็จะมีเอี่ยวในส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับ ก็ ผมจะพูดแบบ ง่ายละกัน เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของผมไม่ใช่กลุ่มที่จะเป็น advanced learning นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไป ต่อยอดเนาะก็ ลองไปอ่านเพิ่มเติมดูนะครับ แล้วก็ ถ้ามีอะไรสงสัยก็มาคุยกัน แต่ว่าถ้าละเอียดมากไปบางทีผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าบางทีมันก็ค่อนข้างลึก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรู้ลึกมากขนาดนั้นไปทำไมอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าตัวเองก็ทำงานเป็นหมอ ER อ่ะ เมาส์พอแล้วนะฮะ เรามาเริ่มกันดีกว่า ทีนี้ก็มาดูก่อนเนาะว่าผมวาดรูปอะไรไว้บ้างนะครับ แถบข้างบน มีเส้น 2 เส้นนะครับ ECF แล้วก็ ICF อันนี้ก็แสดงถึงตัว cell membrane นะครับ ECF ก็คือ extracellular fluid นะครับ ICF ก็คือ intracellular fluid ตรงนี้เนี่ยผมจะเว้นเอาไว้ ในการเขียนพวก channel ต่างๆนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาก็เป็น กราฟที่เป็น action potential นะครับ เราโดยปกติเราก็จะเรียกย่อเป็น AP นะครับ เป็นกราฟ AP คู่กับ EKG นะครับ ก็ แสดงให้เห็นประมาณว่าเวลาเกิด action potential แล้วเนี่ย กราฟ EKG มันจะเปลี่ยนแปลงไปตาม action potential อย่างไร นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากจะพูดเนี่ยก็จะเป็นตัวกราฟสีขาวเป็นหลักนะครับ แต่ว่าที่ต้องใส่ตัวกราฟสีเขียวเล็กๆมาเนี่ยก็คือมันเป็น action potential ของ P wave หรือ atrium นั่นแหละ ก็คือกลัวว่าถ้าไม่ใส่แล้วเดี๋ยวมันจะแบบ อาจจะมีคนสับสนว่าaction potential มันมีอันเดียวแล้ว P wave ล่ะอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ทุกเซลล์มันก็จะค่อยๆมี action potential ของตัวเองเรียงกันมาตั้งแต่ SA node atrial cell นะครับ AV node ลงมา His bundle bundle branch His Purkinje system แล้วก็ myocardium แต่ละตัวก็จะค่อยๆ สร้าง action potential ของตัวเองออกมานะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็แค่สรุปรวบมันมาเหลือแค่ 2 อันนะครับ ก็คือ action potential ของ P wave ที่เกิดจาก atrial cell นะครับ แล้วก็ action potential ของ ventricle นะครับ ก็จะรูปร่างประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอลบตัวของ atrium ออกก่อนนะครับ เพื่อความไม่สับสน เราจะมาพูดถึงตัว ventricle กันเป็นหลักนะครับอ้าวผิด ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตัว action potential ของตัว non pacemaker cell เนี่ยก็จะรูปร่างต่างไปจากตัว node นะครับ เพราะว่าโดยหลักการแล้วมันไม่ควรจะมี spontaneous depolarization นะครับ resting membrane มันจะต้องเรียบแล้วก็รอการถูกกระตุ้นเท่านั้นนะครับ ในภาวะปกติ ย้ำก็แสดงว่ามันก็มีภาวะผิดปกติที่มันจะเกิด spontaneous depolarization ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้พูดถึงทีหลัง เริ่มแบบปกติก่อนนะครับ อันนี้ก็ตัว AP ของ non pacemaker cell ก็มี 4 เฟสนะครับ resting เราก็เริ่มต้นด้วยเฟส 4 แล้วก็ 0 1 2 3 แล้วก็กลับมาที่เฟส 4 นะครับซึ่งก็พอเรามาดูเทียบกับ EKG เนี่ย ตรงเฟส 0 เนี่ยก็คือจะเริ่มตัว ventricular depolarization นะครับ ก็จะเริ่มกำเนิดตัว QRS ขึ้นมานะครับ ส่วนเฟส 2 เนี่ยจะตรงกับ plateau phase หรือว่าช่วงประมาณที่เป็น ST segment นะครับ แล้วก็ไปถึงช่วง ascending limb ของ T wave นะครับ แล้วก็ช่วงเฟส 3 เนี่ยก็จะเป็นช่วง T wave พอดีจนถึง end of T wave นะครับ แล้วก็กลับมาที่เฟส 4 ที่เป็น resting membrane potential นะครับ หรือว่า resting phase นะ ทีนี้ตัว ion channel ที่เกี่ยวข้องเนี่ย จริงๆ มันก็มีเยอะเยอะมากนะครับ แต่ว่าหลักๆ เนี่ยที่จะพูดถึงเริ่มจากเฟส 4 ก่อนก็แล้วกันเฟส 4 นะครับ เดี๋ยวขอกั้นห้องก่อนจะได้ไม่สับสนนะ เฟส 4 เนี่ยตัวหลักๆสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ที่อยากจะให้รู้ก็จะมีแค่ 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มนะครับ ก็เอา 3 โซเดียมออกนะแล้วก็ 2 โพแทสเซียมเข้า นะครับ โซเดียม โพแทสเซียม ATPase นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ โซเดียมแคลเซียม exchanger นะครับ หรือบางคนเรียกว่าเป็น antiporter ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญใน phase 0นะครับ ที่จะช่วย maintain ตัว membrane potential เอาไว้ นะครับ ความสำคัญที่ จะอยู่ใน phase นี้ก็คือ ตัวโซเดียมโพแทสเซียม ATPase เนี่ยก็ เป็นตัวที่digoxin จะเข้ามาบล็อกนะครับ เวลาเราให้digoxin คนไข้เนี่ย มันก็จะมาบล็อกตรงนี้ พอโซเดียมออกเซลล์ไม่ได้ มันก็จะออกทางโซเดียมแคลเซียม exchanger มากขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาแคลเซียมเข้ามามากขึ้น พอแคลเซียมเข้ามามากขึ้นปุ๊บ มันก็จะไปกระตุ้นให้แคลเซียม release จาก sarcoplasmic reticulum มากขึ้น ซึ่งจะทำให้ ตัว myocardium เนี่ยเกิด เชื่อว่าทำให้เกิด contractility ที่มากขึ้นนะครับ เพิ่มแรงบีบ แล้วก็ มันก็ยังทำให้ตัว myocardium cell เนี่ยถูกกระตุ้นได้ง่ายขึ้นด้วยจากการที่มีแคลเซียมในเซลล์เยอะๆนะครับต่อมามาต่อที่ phase 0นะครับ phase 0เนี่ยตัวเด่นเลยจะเป็นโซเดียม channel เนาะก็คือ เป็น rapid sodium influx เข้ามานะครับที่บริเวณ phase 0แล้วก็ตามด้วย phase 1สั้นๆนะครับ phase 1สั้นๆ ก็คือจะมี การเอาเป็น transient potassium outward นะครับ ก็คือ โพแทสเซียมออกเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ต่อมาก็คือ phase 2นะครับ phase 2เนี่ยจะเป็น plateau phase นะครับ plateau phase ก็คือแสดงว่า มันก็จากลักษณะที่มันค่อนข้างจะเกือบจะเป็นเส้นตรง นะครับ ก็แสดงว่ามันมีการแลกเปลี่ยนไอออนในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน นะครับ ขาเข้าเนี่ยคือแคลเซียม ครับ แล้วก็ส่วนขาออกเนี่ยจะเป็นตัวโพแทสเซียม นะครับ ก็จะทำให้เหมือน balance อะก็คือบวกเข้าแล้วก็บวกออก แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะค่อยๆ slope ลงทีละนิดทีละนิดนะครับ อันนี้ก็เป็น phase 2ทีนี้ต่อมา phase 3นะครับ phase 3เนี่ยหลักๆเลยก็จะเป็นตัว โพแทสเซียมออกนะครับ โพแทสเซียมออก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวโพแทสเซียม channel เนี่ยมีหลาย type มาก นะครับมีเยอะแยะเลย มี IKR IKS IK Ito ซึ่งผมว่ามันละเอียดไปนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึง แต่ว่า ให้รู้ว่ามันไม่ได้มีแค่แบบโพแทสเซียม channel ธรรมดา มันมีหลาย type บางตัวเปิดก่อน บางตัวเปิดที่หลัง บางตัวเปิดสั้น บางตัวเปิดยาว นะครับ ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีผลต่อ mechanism การเกิด arrhythmia ทั้งหมด นะครับ เนี่ย แล้วก็พอหลังจากเฟส3ปั๊บก็จะกลับมาที่เฟส4ก็คือ resting นะครับ ก็จะวนกลับไปที่ภาพแรก ทีนี้ตัว refractory period นะครับ refractory period เนี่ยจะเริ่ม เกิดขึ้น ในช่วงประมาณตั้งแต่เฟส0เข้ามาเลยนะครับ จนถึง ประมาณเฟส3นะครับ จุดนี้เป็น absolute refractory period หรือว่า effective refractory period ซึ่ง จุดนี้จะ ถูกกระตุ้นได้ยากมากนะครับ ก็คือแทบจะไม่สามารถถูกกระตุ้นได้เลย แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็น relative refractory period นะครับ ตรง relative refractory period เนี่ยก็จะพอถูกกระตุ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่ง ตัว refractory period ของ heart เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ เช่น ตัว duration ของ action potential เนี่ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตามภาวะ sympathetic parasym หรือว่ายาบางชนิดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัว AP duration เนี่ยมันเปลี่ยนไป นะครับ ตัว refractory period มันก็จะเปลี่ยนไปด้วย นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะเสริมให้สักเล็กน้อยนะครับ เรื่องที่ เกี่ยวกับเรื่องยาที่พูดถึงไปเมื่อข้างต้นกับเรื่องของพวก toxicology นะครับเฟส0เนี่ยเป็นโซเดียม influx เข้าเซลล์ในความเร็วที่แบบเร็วมาก แล้วก็ปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้โซเดียม channel blocker เข้าไปนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น แทนที่เฟส0มันจะตั้งขึ้นไปตรงๆ อย่างนี้ ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นปกติเนาะเฟส0ถ้าเกิดว่าเรากินโซเดียม channel block เข้าไป ถ้าเรากินโซเดียม channel blocker เข้าไปแล้วจะทำให้กราฟ phase 0เนี่ย slope มันลดลงมา ความชันมันลดลงมา ความชันลดลงมามีผลกับ EKG ยังไงนะครับ ผลจากการที่มีโซเดียม channel blocker นะครับทำให้ depolarization ช้าลง ผลกับ EKG ก็คือเราก็จะเห็นตัว QRS เนี่ยกว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นจากเดิม ตัวความชันของกราฟมันก็จะลดลงเหมือนกันนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกก็คือมันก็ต้องมีปริมาณที่มากพอสมควรนะครับ ที่จะทำให้เกิด YQRS ได้นะครับ ซึ่ง YQRS เนี่ยมันเกิดจากการที่พอเกิดโซเดียม channel blocker แล้วนะครับ มันทำให้ความเร็วในการนำไฟฟ้าภายใน myocardium เนี่ยมันลดลงครับ ก็คือแทนที่ว่า ventricle เนี่ยสมมุติว่ามันควรจะต้อง depolarize ภายใน 100 millisec นะครับ ก็พอเกิดโซเดียม channel blocker ขึ้นปั๊บ มัน depo ได้แบบภายใน 120 หรือ 140 millisec เราก็จะเห็น QRS เนี่ยกว้างขึ้น จาก 2 ช่องครึ่งก็กลายเป็น 3 ช่องหรือว่า 3 ช่องครึ่งครับ อย่างเช่นคนไข้ที่อาจจะกินตัว tricyclic antidepressant นะครับมา overdose เราก็จะเห็นตัว QRS มันกว้างขึ้นได้นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ Hyper K ครับ Hyper K ที่ปริมาณสูงมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีผลเกิดการบล็อกของโซเดียม channel ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ QRS เนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็อีกนิดนึงละกันสำหรับตัวแคลเซียมกับตัวโพแทสเซียมนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากินแคลเซียม channel blocker นะครับ มันก็จะทำให้แคลเซียมเข้าเซลล์ได้ช้าลง phase 2ก็จะยาวขึ้น มันก็ทำให้ QT prolong แบบ ST segment ยืดออกนะครับแคลเซียม channel blocker เนี่ยจะทำให้ phase 2เนี่ยยาวขึ้น phase 2ยาวขึ้นก็จะมีผลไปถึงว่าตัว ST segment นะครับตัว ST segment เนี่ยจะยาวขึ้น เกิด QT prolong นะครับ แบบหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะเจอได้นะครับ ก็คือ potassium channel blocker นะครับ potassium channel blocker ก็จะทำให้ slope phase 3เนี่ยมันไม่ชันเท่าเดิม ก็จะลงมาอย่างช้าๆนะครับ เพราะว่าตัวโพแทสเซียมเนี่ยมันออกได้ช้าลง ทีนี้ผลของมันก็คือ จะทำให้ T wave กว้างใหญ่ขึ้นแล้วก็ QT prolong นะครับ โดยที่ QT prolong ของแคลเซียม เนี่ยจะต่างกับโพแทสเซียมตรงที่ถ้าแคลเซียม channel blocker จะทำให้ ST segment ยาวขึ้น นะครับ ในขณะที่ ตัวโพแทสเซียม channel blocker เนี่ยจะทำให้ T wave เนี่ยใหญ่ขึ้น ลงผลเนี่ยทำให้เป็น QT prolong ทั้งคู่ นะครับ แต่ว่าตัวไหนอันตรายกว่าบอกเลยก็คือโพแทสเซียมครับ เหมือนกับว่าตัวแคลเซียม channel block เนี่ยทำให้ ST segment ยาวขึ้น แต่ว่ามันก็ทำให้ absolute refractory period เนี่ยยาวขึ้นตามไปด้วย ช่วงที่มันยืดขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ถูกกระตุ้นอยู่ดี ในขณะที่ ตัวโพแทสเซียม channel blocker เนี่ยมันกลับเพิ่มช่อง relative refractory period นะก็คือช่องนี้นะครับ ช่อง RRP เนี่ยให้มันกว้างขึ้น พอช่วงนี้มันกว้างขึ้นมันก็เลยมีโอกาสที่จะถูกกระตุ้นได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะเกิด arrhythmia ได้ง่ายขึ้นครับ โอเค ผมก็ขอพูดแค่นี้แล้วกัน น่าจะ หนักสมองพอสมควรอยู่เรื่องนี้ นะครับ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าอยากเข้าใจ mechanism ของ arrhythmia เนี่ย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ไม่ได้ก็อาจจะเหมาะสำหรับแพทย์มากกว่า ในส่วนของพยาบาลหรือว่า นักฉุกเฉินการแพทย์ทั้งหลายนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ สอบถามเข้ามาได้ทางเพจนะครับผม สำหรับ EP นี้ผมขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ